สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ เวลาที่เราดูคลิปของครูนะครับ พยายามดูให้จบนะครับ อย่าเพิ่งกออย่าเพิ่งเร่งอะไรทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าเวลาที่นักเรียนทำงานทุกคนเนี่ย บางทีมันไม่เหมือนกันนะครับ ดูคลิปแล้วก็ศึกษาจากคลิปทั้งหมดนะครับ แล้วก็ค่อยๆไปทำงานนะครับ ที่ท้ายคลิปมันจะได้ง่ายนะครับ แล้วทุกคนจะได้ทำได้ถูกต้องเหมือนกันนะครับ อย่ามั่วนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ดูแล้วนะครับ กดถูกใจนะครับ ด้านล่าง กด subscribe กดกระดิ่งให้ครูด้วยนะครับ เออ นะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าๆนะครับ ไปแล้ว
อ่ะสวัสดีนักเรียนชั้นป .ห้า ทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของ นะครับ สร้างสรรค์ดนตรีนะครับ อ่ะทีนี้นักเรียนดูนะครับ ส่วนที่หนึ่งคือการบรรเลงดนตรีเนี่ย ประกอบนะครับการแสดงนาฏศิลป์ นะ อ่ะนะครับนักเรียนดูนะครับ การแสดงนาฏศิลป์เนี่ยส่วนใหญ่นะครับ ก็จะมีการนำดนตรีนะครับ เครื่องดนตรีเนี่ยมาประกอบการแสดงนะครับ เพื่อที่ทำให้การแสดงเนี่ยสนุกสนานมีเอกลักษณ์ นะครับ แล้วก็ทำให้ผู้ชมเนี่ยในการแสดงเนี่ยประทับใจนะครับ แล้วก็ ซาบซึ้งในการแสดงเนาะก็คือผู้ชมเนี่ยจะเข้าถึงการแสดงมากขึ้น นะครับ ก็ต้องมีบทเพลงเข้ามาช่วยนะครับ เพื่อสร้างอารมณ์นิดนึงนะครับ อ่ะอันแรกที่ครูยกตัวอย่างมาคือนะครับการแสดงดนตรี ประกอบการแสดงโขนนะครับ การแสดงโขนเนี่ยเรียนจะเป็นศิลปะชั้นสูง นะครับที่นะครับ มีความงดงามในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นชุด นะครับ หรือว่าจะเป็นเกี่ยวกับพวกเวทีเกี่ยวกับการแสดงนะครับ เนาะเนี่ยทีนี้จึงมีการนำวงดนตรีนะครับ วงปี่พาทย์นะ มาบรรเลงประกอบนะครับ เพื่อให้การแสดงเนี่ยสนุกสนาน นะครับน่าติดตามและยังทำให้ผู้ชมเนี่ยเข้าใจการแสดงมากขึ้นเหมือนกันนะครับ เช่น ยกตัวอย่างนะครับ การบรรเลงนะครับ เชิดนะครับ เมื่อฝ่ายยักษ์นะครับนักเรียนและฝ่ายลิงเนี่ยสู้รบกันนะครับ ในตอนยกรบเนาะ ในเรื่องของนี่นะครับเนี่ยรามเกียรติ์นะครับ ประมาณนี้นะ ต่อมา ส่วนที่สองคือการบรรเลงดนตรีนะครับ ประกอบการแสดง รำนะครับ แล้วก็ระบำนะ ที่ครูยกตัวอย่างมาก็คือเป็นระบำ ไก่ นะครับนักเรียน การแสดงเนี่ยก็ เอาดนตรีเข้ามาประกอบเหมือนกันนะครับก็คือจะทำให้ผู้แสดงนักเรียนสามารถแสดงได้อย่างถูกต้องตามจังหวะของบทเพลงที่ใช้นะครับ ทีเนี้ยพอนั้นพอผู้แสดงเนี่ยแสดงถูกต้องแล้วตามจังหวะแล้วทีเนี้ย มันก็จะทำให้การแสดงเนี่ยนะครับมีความพร้อมเพรียงกัน นะเกิดความสวยงาม ใช่ไหมครับ โอเค อ่ะเดี๋ยวไปดูกันส่วนต่อไป นะครับส่วนที่สองคือการแสดงดนตรีประกอบการแสดงละครนะครับ นักเรียนก็จะเห็นอยู่ว่าการแสดงละครเดี๋ยวนี้ ไม่ว่าจะเป็นละครเวทีละครเพลงนะครับก็จะมีการนำ ดนตรีเนี่ยมาประกอบด้วยเหมือนกันนะครับอ่ะการแสดงนะครับละครประกอบเนี่ย เอ้ยประเภทต่างๆนักเรียนจะนำดนตรีมาบรรเลงประกอบนะครับ เพื่อทำให้การแสดงเนี่ย มีความน่าสนใจนะครับแล้วก็ผู้ชมเนี่ยจะเข้าใจในการแสดงมากขึ้น เข้าใจในเรื่องไหนในเรื่องของอารมณ์นะครับอย่างเช่น เพลง เหมือนหนังเรื่องนี้เศร้านักเรียนเพลงเขาก็จะเศร้า หนังเรื่องนี้พระเอกกำลังไปเที่ยวกำลังมีความสุขอะไรเงี้ยเพลงก็จะทำให้ รู้สึกว่ามีความสุข นะครับประมาณนั้น หรือถ้านักเรียนดูหนังผีใช่ไหมเคยดูไหมหนังผีเออ หนังผีเนี่ยนักเรียนเพลงก่อนที่ผีมันจะโผล่มาเป็นไงเพลงก็จะหลอนๆหน่อย นะครับมันก็ช่วยสร้างอารมณ์ให้คนดูเนี่ยน่ากลัว หรือจะเป็นเสียงเกี่ยวกับพวกเปิดประตู เคาะประตูต่างๆเนี่ยนะครับมันก็ช่วยได้นะครับในเรื่องการแสดง นะครับ หรือถ้าหนังผีเนี่ยเราดูหนังผีแล้วผีกำลังจะออกมาเนี่ย เป็นไงครับนักเรียนเล่นเพลงแบบร่าเริงร่าเริงเลยคนจะกลัวไหม คนก็จะไม่กลัวนะครับเพราะมันส่งอารมณ์ให้ไม่ถึงคนดู นะครับเพราะฉะนั้น เพลงก็เป็นส่วนสำคัญนะครับ อ่ะการพากย์เสียงนักเรียน การพากย์เสียงนะครับคำพากย์คำเจรจาเนี่ยนะครับหรือการขับร้องประกอบการแสดงเนี่ยนักเรียน ผู้พากย์เนี่ยจะต้องสื่อถึง นะครับน้ำเสียงอารมณ์ และกิริยานะครับของตัวละครนะครับผ่านบทพากย์นะครับนักเรียนก็มีประมาณนี้นักเรียนดูข้อที่หนึ่ง ผู้พากย์เนี่ยนักเรียนจะต้องมี ปฏิภาณไหวพริบนะครับที่ดีเนาะข้อที่สองคือ การใช้เสียงครับต้อง สัมพันธ์กับอารมณ์ของตัวละครนะครับอย่างที่บอกไป ตัวละครนี้มีอารมณ์เศร้าก็เสียงก็จะเป็นยังไงนะครับเสียงก็จะ เศร้าๆหน่อยช้าๆพูดช้าๆนะครับหรือถ้าเรายกตัวอย่างง่ายๆก็คืออย่างเช่น เออ อย่างตัวพระเอกกับตัวร้ายเนี่ยพระเอกเนี่ยเสียงก็จะหล่อๆหน่อยนะครับตัวร้ายตัวโกงเนี่ยนะครับตัวอิจฉาเนี่ยเสียงเขาจะแหลมๆจี๊ดหน่อย นะเพื่อให้เหมาะสมกับตัวละคร กับกิริยาบถของเขานะครับส่วนที่สามคือการเลือกใช้คำนะครับ ต้องนะครับมีสัมผัสคล้องจองกัน ที่ค่อนข้างสละสลวยหน่อยเนาะถ้าเป็นละครของไทยนะครับ อืมทีนี้ การพากย์ที่ดีนะครับ อย่างแรกเลยคือ ผู้พากย์เนี่ยจะต้องเข้าใจนะครับ กับบุคลิก ลักษณะของตัวละคร นะครับ แล้วก็ ลักษณะเสียงพูดนะครับ ต้องเลือกให้ถูก นะครับให้เหมาะสมกับตัวละครที่จะพากย์นะครับ เพื่อที่จะสามารถเนี่ยถ่ายทอดอารมณ์นะครับ ให้ผู้ฟังหรือผู้ที่ชมเนี่ย เข้าใจนะครับ แล้วก็ คนดูก็จะมีอารมณ์ที่คล้อยตามไปด้วยนะครับ และจะอินกับละคร นะครับ มากขึ้นนะ อ่ะทีนี้นักเรียน การพากย์เสียงเนี่ยองค์ประกอบนะมันเป็นองค์ประกอบอย่างหนึ่งเลยของการแสดงนาฏศิลป์เหมือนกัน นะครับ ก็ประมาณนี้นักเรียนยกตัวอย่างอย่างครูเอารูปมาให้ดูเห็นไหม มันเป็นรูปการแสดงละครเวทีนะครับ ของพวกดิสนีย์พวกอะไรพวกนี้ หรือนักเรียนอาจจะเคยดูหนังเกี่ยวกับพวกเจ้าหญิงพวกอะไรพวกนี้ เขาก็จะใช้ การแสดง พวกนี้ด้วยนะครับ อย่างเช่นนางเอกเนี่ยจะร้องเป็นแบบมิวสิคลเงี้ย นะครับ ประมาณนี้ การบ้านนักเรียนนะครับ เปิดหนังสือไปในหน้าที่หนึ่งร้อยสามสิบสี่ นะครับ จะมีห้าข้อไม่ยากเนาะ อ่ะดูข้อที่หนึ่งกัน นักเรียนอย่าลืมเขียนนะครับว่าการบ้านครั้งที่เจ็ดนะครับ เพราะว่ามันจะได้ง่ายต่อการตรวจเนาะ ข้อที่หนึ่งนะครับ การบรรเลงดนตรีประกอบการแสดงเนี่ย ที่ดีนะครับ ควรมีลักษณะอย่างไร นะครับ ก็ไม่ยากเนาะ ต่อมาข้อที่สองคือในการแสดงโขนนักเรียน เรื่องรามเกียรติ์เนี่ยตอนยกรบนะครับ ควรบรรเลงดนตรีลักษณะใด นักเรียนก็คิดดูว่าตอนที่เขากำลังรบกันเนี่ย เพลงจะเป็นยังไงนะครับ เพลงจะเป็นประมาณไหน ต้องให้อารมณ์แบบไหนนะครับ ส่งอารมณ์ยังไง เนาะ ต้องใช้เพลงแบบไหน นักเรียนก็เลือกเอานะครับ ต่อมาข้อที่สามนักเรียนสามารถนำดนตรีมาใช้นะครับ ประกอบกิจกรรมใด ของนักเรียนได้มั่ง เออ ถ้านักเรียนย้อนไปนักเรียนจำได้ไหม ตอนที่เราเปิดเทอมกันอยู่เนี่ย นะครับ ทุกวันพฤหัสเนี่ยเราจะทำอะไรกัน หน้าเสาธง ก่อนขึ้นเรียนนะครับ เออ ยืนเต้นกันอยู่ใช่ไหม ประมาณนั้นนะครับ ข้อที่สี่นะครับ การพากย์เสียงที่ดีเนี่ยควรมีลักษณะอย่างไร นะครับ เพิ่งพูดไปเมื่อกี้ ต่อมาข้อที่ห้านะครับ ถ้าผู้พากย์เนี่ยสื่ออารมณ์ไม่สอดคล้องกับตัวละคร เนาะ จะทำให้ผู้ชมเนี่ยรู้สึกอย่างไร นักเรียนก็ลองนึกดูว่าถ้านักเรียนเป็นผู้ชมเนี่ย และตัวนี้มันพากย์พากย์แบบพากย์เสียงแบบไม่สอดคล้อง เออ กับตัวอารมณ์ตัวนั้น นักเรียนรู้สึกไงเวลาดูอะนะครับ จะอินไหมจะอะไรไง อ่า ลองดูไปตอบเอา นะครับ วันนี้ก็แค่นี้นะครับ ก็ เราเหลือการเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับ สัปดาห์หน้า แล้วก็เราจะเข้าสู่ช่วงสอบปลายภาคนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ส่งงานก็พยายามตามส่งให้ครบนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวครูจะทิ้งอันนี้มาให้นักเรียนใบรายชื่อนะครับ ว่าใครยังขาดงานไหนบ้าง ก็ไปเช็คดูนะครับ นะ แล้วก็รีบทำส่งให้ครบนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็แค่นี้ครับ เจอกันสัปดาห์หน้าครับผม
Pride has to let go and jealousy wait. Or the love we knew slipping further away. And in the we are.